กติกาง่ายๆไม่ต้องหันไปมองยืนอยู่นี่เป็นอุปกรณ์
เดี๋ยวผมพังเดี๋ยวผมพัง
เดี๋ยว
นี่
เฮ้ยผมก็พัง คนนี้คงยังไม่พังไหนลองซิ
ยืมพี่แบบไม่ต้องกลัวผมพังเลยฮะ มันจะอยู่อย่างนี้เสร็จปุ๊บ
เราต้องการ4คน
ให้
ให้กินดิ
กินในนี้ให้ได้
กินให้ได้1 2 3
ด้วยท่าไหนก็ได้ด้วยท่าไหนก็ได้
ด้วยท่าอะไรก็ได้แต่ใช้ห้ามใช้มือจับห้ามมีส่วนใดๆสัมผัสขนมเด็ดขาด
ครับ
ใครกินหมดก่อนคนนั้น
ชนะ
แพ้ไม่บ้า ชนะสิ
อ๋อ
ชนะสิกินหมดก่อนก็ชนะ
ก็กำลังงงว่าทำไมแพ้วะ
กินหมดก่อนแพ้ก็ยืน แลบลิ้นกันอยู่
โอ้แต่ละคนพี่เจี๊ยบไม่เบาเลยนะ กลับกันเลยไหมล่ะ
ขึ้นรถตู้ไปเลยไหมล่ะฮะ เอาละครับเราต้องการผู้ที่เล่นเกมนี้ทั้งหมด4คนหนึ่ง โอ้แล้วก็เด็กแล้วน้องๆจากบ้านราชาวดี1คนนะฮะ4คนคนไหน4คนแรกเนี่ย พี่ฤทธิ์หันไปชี้ที่คนไหน4คนแรก
อ้าว ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
เอา
พี่เห็นไหม1 2เอา3 1นะ3เอา3คนพอ3 1 2 3พี่ขอคนนี้ก่อนนะ พี่แบงค์ก็ดูเหรอ อ่ะ3คนขอ3คนนี้เอาปรบมือให้ที่เหลือด้วยนะ ยืนครับยืนเชิญครับเชิญครับเชิญทั้งสี่อีก3คนด้วย พร้อมไหมครับพร้อมนะฮะ
เกมนี้ไม่ยากไม่ยาก
ประดับเลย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  เดี๋ยวเกมต่อไปเราจะไม่ใช้วิธีการวิ่งแล้วดีไหมเราจะใช้วิธีการจับชื่อขึ้นมาดีไหม เลิศนะเลิศสแมนต้า
แกะถุงแกะถุงแกะถุง
ขุนพันธ์นะครับที่โรงภาพยนตร์นะครับผม ช่วง dead air เราจะปล่อยไปเรื่อยๆด้วยสิ่งนี้นะฮะ โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่านนะฮะทะยานขึ้นสู่100 ล้านแล้ว ผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของแฟรงค์ ภคชนนะครับผม
สรุปนี่มางานวันเกิดหรือมางานโปรโมท
รัดใต้คางด้วยรัดใต้คางด้วย มันมีแมลงอะไรที่มันบินอยู่รอบๆหมวกใช่ไหม รัดใต้คางไหมรัดใต้คางไหมเดี๋ยวหมวกหลุดนะ
มา
เดี๋ยวเวลาลมมันตีแล้วมันหลุดนะ ดึงไปยาวๆเลย ใช่ เยี่ยมยอด
มา
เราจะไม่มีการจับเวลานะฮะใครกินหมดก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ ถ้าพร้อมแล้วเวลา
ในบอกไม่จับเวลา
เราเริ่มเราจะได้รู้ว่าเริ่มเมื่อไหร่เริ่มครับ
อ๋อ ห้ามใช้มือนะห้ามใช้มือโอ้โห น้ น้องบ้านราชาวดีไวสุดเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหโอ้โหหมวกหลุดหมวกหลุดหมวกหลุดใส่หมวกไว้ ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวอย่าสำลักนะ นี่สำลักนี่ขึ้นปั๊มไม่ทันนะ
ครับอย่าให้อินเสิร์ตเธอคนนี้ไว้นะฮะภาพแคบครับ
ค่อยๆค่อยๆเอาเลยเอาเลยเอาเลยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
คำแรก
น้องราชาวดีใกล้แล้วนะครับโอ้
อันนี้ครับ
โห
สุดเหยียดครับสุดเหยียดครับ
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
สุดเหยียดครับเธอสัมผัสได้แต่งาขนมปังขูดงาขนมปัง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้ย
อีกนิดเดียว
เนียนเลยเนียนเลย
โอ้
โอ้ยหมวกหลุดหมวกหลุด
หมวกหลุดหมวก ห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ไม่ได้จับเวลาคนหมดคนชนะหมดก่อนชนะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โห
โอ้ย
โอ้เทคนิคเขาดีมากเลยครับเอาแบบตวัดขึ้นแล้วก็คว่ำครับ
ฉันมีการเบามีการแบบให้มันเบาเชือกออกมา
โอ้โห โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เอาน้ำด้วยไหม นี่ครับโชว์ทักษะการใช้ลูกตากินนะ
เอาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผู้แข่งขันท่านนี้ครับทำอะไรไม่ได้มากนอกจากเอางาทาหน้าตัวเอง เอางาทาหน้าตัวเอง
นิดเดียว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 
ตอนนี้ หน้าเธอเริ่มใกล้เหมือนนมปังเบอร์เกอร์เขาทุกที
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คนนี้ครับขนม
เอา เอาอีกนิดเดียว
หมดแล้ว และผู้ชนะได้แก่บ้านน้องจากบ้านราชาวดี
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เราจะอ้ำกันทีละคน เธอคนนี้ครับ เธอคงคิดว่าขนมปังคือสิ่งมีชีวิต เธอเลือกที่จะไม่ทำร้ายขนมปังเลย ทำอย่างเดียวคือการเอางาบนขนมปังมาทาหน้าตัวเอง ท่านต่อไปครับเธอคนนี้น่ารักมากกินอย่างก็หิว
ฮะ
ไอ้นี่อยู่ข้างบนแต่พยายามก้มลงไปกินไอ้นี่ก็หนีไอ้นี่ก็หนีปากไปเธอคนนี้ขนมอยู่ข้างหน้าแท้ๆแต่เธอเดินวนกินวน เดินวนกินนะฮะเอาจับมือแสดงความ ขอบคุณ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะครับ
แล้วก็ถ่ายภาพ คู่กับน้อง
ผู้ชนะ ดีใจไหมครับเนี่ยได้รางวัลถ่ายรูปกับพี่ฤทธิ์เลยนะ
เซลฟี่หนึ่งลูก
เคี้ยวหมดเคี้ยวหมดก่อนก็ได้
ชอบ
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว
เกมนี้ชอบ
เคี้ยวให้หมดก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่รีบไม่รีบ ไม่เป็นไรทุกคนในนี้รอได้ ค่อยๆดูดค่อยๆดูดอันนี้เมื่อกี้พูดเล่นพูดเล่นค่อยๆกินค่อยๆกิน อย่ากดดันสิ คนเดียวเลย ไม่เร่งไม่เร่งไม่เร่งสำลัก
ไม่เร่งไม่เร่งกินด้วยสนุกด้วย
ฮะ
เอาขอเสียงปรบมือผู้ชนะของเราหน่อยเร็ว ทุกคนเชียร์เขานะทุกคนเชียร์เขานะ เพราะว่าที่เชียร์ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะดูฟอร์มจาก3คนที่เหลือแล้วไม่น่าชนะจริงๆนะ เรียบร้อยครับ
แล้ว
มารยาทในการถ่ายรูปไม่ควรมีอาหารอยู่ในปากนะครับเพราะว่าเพื่อนจะเอาไปแชร์นะครับผม อ้าวถ่ายพลลอยพลลอย อีกรูปนะขออีกรูปนะขออีกรูปขออีกรูปขออีกรูป ขออีกรูปนะขออีกรูปนะครับถอยได้หน่อยตามที่รีบไปเร็ว เอาละนั่นแหละนั่นแหละยอดเยี่ยม อิจฉาปรบมือ
ครับครับ
เกมต่อไป แดนซ์เขย่ากล่องนะครับผม